อ่ะพูดถึงเรื่อง ม็อบแล้วเนี่ยนะครับเมื่อวานมีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นหนึ่งคุณณัฐิยาเรื่องของ
ค่ะ
สี่แกนนำ
ค่ะ
ที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำแล้วก็มีความพยายามที่จะขอประกันตัวถึง3 ครั้ง 3 หน
เมื่อวานเป็นครั้งที่4
เมื่อวานเป็นครั้งที่4นะครับโดยคนที่ไป ทำเรื่องขอประกันตัวเนี่ยก็คือศาสตราจารย์ดร.ชาญวิทย์เกษตรศิริ อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และนายพนัสทัศนียานนท์อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็ไปยื่นคำร้องประกันตัวนายอานนท์นำพานายภริชชีวรักษ์หรือเพนกวินนายปฏิวัติสาราแย้มหรือหมอลำแบงค์และนายสมยศพฤกษาเกษมสุขนะครับจำเลยที่ 1-4 แกนนำและแนวร่วมกลุ่มราษฎรนะครับทั้ง4คนเนี่ยถูกอัยการยื่นฟ้องคดีชุมนุม 19 กันยาทวงคืนอำนาจราษฎรแล้วก็มีความผิดฐานหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ตามมาตรา 112 แล้วก็มาตรา 116 นะครับ
ใช่ค่ะ โดยนายกฤษดางนุจรัตน์นะคะ ซึ่งเป็นทนายความก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าคณะทนายความได้ขอให้อาจารย์ทั้งสองท่านมาเป็นนายประกัน เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวหลังจากที่ยื่นไปแล้วหลายครั้งนะคะ โดยเหตุที่รบกวนทั้งสองคนเห็นว่าการปล่อยตัวชั่วคราวเป็นประโยชน์ สิทธิในการปล่อยตัวชั่วคราว เป็นสิทธิที่พึงได้รับการพิจารณาเป็นการรักษาไว้ซึ่งหลักการตามรัฐธรรมนูญและกฎบัตรที่ประเทศไทยเป็นสมาชิกอยู่คนจะเป็นผู้กระทำความผิดเมื่อมีคำพิพากษาถึงที่สุดน่าจะให้โอกาสเขาได้ออกมาต่อสู้ อันนี้คือเป็นเหตุผลของทางทนายความ ขณะที่นายชาญวิทย์ค่ะ ชาญวิทย์เกษตรศิรินะคะ บอกว่าตนกับอาจารย์พนัสเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก เรียนหนังสือด้วยกัน มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดในแง่วิชาความรู้ที่ร่ำเรียนมา เราสอนคนต้องการยืนยันหลักวิชาการ อย่างอาจารย์พนัสระบุถึงหลักนิติศาสตร์สากลว่าควรเป็นอย่างไรในแง่คดีความ ส่วนตนใช้หลักประวัติศาสตร์สากลว่าด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ตนเชื่อว่าสิ่งที่4คนกำลังทำอยู่ และที่คนรุ่นใหม่กำลังทำอยู่ เป็นเรื่องประวัติศาสตร์สากลของสถาบันพระมหากษัตริย์ทั่วโลกที่ยังคงอยู่เป็นจำนวนไม่นับไม่มากนัก เมื่อเทียบกับจำนวนสมาชิกขององค์การสหประชาชาติค่ะ โดยบอกว่าเชื่อว่าข้อเสนอของเยาวชนคนรุ่นหนุ่มสาวทั้ง4คนที่เรากำลังพูดถึง คือข้อเสนอที่ถูกต้องตามหลักวิชาการประวัติศาสตร์ถูกต้องตามประวัติศาสตร์ของสถาบันกษัตริย์ระดับสากล เพราะฉะนั้นผมจึงต้องพูดว่าทั้งอาจารย์พนัสและผมยินดีมากที่จะช่วยผลักดันในเรื่องนี้ค่ะ
ก็ชัดเจนนะครับแต่
ค่ะ
นักข่าวถามแบบนี้ มีกระแสเรียกร้องให้อาจารย์เนี่ยออกมานำการชุมนุมเองนะ
ค่ะ
อาจารย์ว่าอย่างไรบ้างนะครับนายชาญวิทย์บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกผมอายุ 80 แล้วนะครับอาจารย์พนัสก็เหมือนกันเราเป็นคนรุ่นสงครามโลกครั้งที่2เพราะฉะนั้นอายุเราเนี่ยแก่เกินไปสิ่งที่เราทำคือเอาหลักวิชาการเอาประสบการณ์ของตัวเองออกมาช่วยชี้แนะนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยวิเคราะห์ให้ฟังไว้ว่า บรรดานักวิชาการที่สนับสนุนกลุ่มผู้ชุมนุมสนับสนุนม็อบเนี่ยนะ เขาก็จะพูดแต่ในมุมที่ดี
ค่ะ
มุมที่บวก นะครับเช่นบอกว่าเนี่ยสิ่งที่ทั้ง4คนกำลังพูดถึงคือข้อเสนอถูกต้องตามหลักวิชาการประวัติศาสตร์
ค่ะ
ผมถามว่าอาจารย์ชาญวิทย์เนี่ยไม่เคยเห็นเหรอว่าคนเหล่านี้เนี่ยนะมันไม่ได้พูดเรื่องหลักการอะไรเลย
อืม
เอาหลักการมาบังหน้าแล้วก็ พฤติการการกระทำคือไปด้อยค่าหยามหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยข้อมูลเท็จ อาจารย์ยังจอมยกย่องคนเหล่านี้ได้อย่างไร
อืมค่ะ
นะครับ นี่พอเขา คนเหล่านี้พอมีคนยุ ก็เดินหน้าสู้ไป
ค่ะ
เพราะคิดว่านี่คือสิ่งที่ถูกงั้นเนี่ยคำยิ่งใหญ่มากนะถูกต้องตามหลักวิชาการประวัติศาสตร์สากล
อืม
โอ้นี่มันเป็นเรื่องที่มันต้องเกิดขึ้นนะอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ย คนที่เชื่อในเรื่องเหล่านี้ว่ามันถูกต้องแล้วก็ทำไปจนเลยเถิดเลยธงเนี่ยติดคุกติดตาราง คนที่หนุนเต็มที่ก็มาขอประกันตัวหรือไม่ก็เข้าชื่อกัน
แล้วบอกว่าผมแก่แล้ว
เสร็จจริงๆ เขาแสดงออกมา ตั้งแต่ยังมีเรี่ยวมีแรงนะคุณอธิยา
ค่ะ
นะคนเหล่านี้ก็ทำได้แค่นี้นะให้คนอื่นไปสู้
อืม
นะ ตัวเองก็มานี่แหละแล้วเดี๋ยวก็ไปโพสต์ Facebook ไปโพสต์
ว่า
Twitter
ช่วยเหลือเต็มที่แล้วนะ
อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยศาลก็ไม่อนุญาตให้มีการปล่อยตัวชั่วคราวนะคะต่อมานายกฤษดางนุจรัตน์ทนายความก็เปิดเผยว่าศาลให้เหตุผลว่าศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวโดยแสดงเหตุผลไว้อย่างชัดเจนแล้วกรณีมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าหากศาลอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวจำเลยทั้ง4ไปอาจจะไปก่อเหตุภยันตรายเดียวกันกับที่ถูกฟ้องอีกจึงยังไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งยกคำร้องก็คือยังไม่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวทั้ง4คนนั้นต้องถูกขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพต่อไปจนกว่าคดีจะเสร็จค่ะ
นะ
ชัดเจนนะ
ชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่น่าจะมีครั้งที่
ไม่น่าจะ
5 อีกต่อไป
มีสิทธิ์ในการที่จะยื่นนะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยคงจะไม่มีโอกาสอะค่ะ
นะครับ นิดหนึ่ง ผมไปอ่านละเอียดเนี่ยมีประเด็นที่นายชาญวิทย์เนี่ยนะครับได้พูดเอาไว้นะครับ โดยยกคำพูดของท่านอาจารย์ป่วยอึ้งภากรอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็อดีตผู้ว่าแบงค์ชาติมา คือท่านอาจารย์ป่วยเนี่ยถูก ยกถูกอ้างขึ้นมาอยู่บ่อยๆ
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยแนวคิดของอาจารย์ป่วยที่ชื่อว่าสันติประชาธรรมเนี่ยนะเมื่อวานชาญวิทย์ก็ยก คำนี้ขึ้นมา โดยบอกว่าอาจารย์ป่วยอึ้งภากรบอกว่าอย่าเป็นไทยมุงอย่าเป็นไทยเฉยจำได้ไหม อาจารย์ป่วยบอกว่าการต่อสู้จะได้ประชาธิปไตยต้องสันติประชาธรรม สันติประชาธรรมมันมีคำว่าสันติอยู่ ผมถาม นายชาญวิทย์ว่าการต่อสู้ของคนที่คุณยกย่องเนี่ยนะครับกลุ่มราษฎรกลุ่มปลดแอกอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นนักศึกษาเนี่ยนะ สันติตรงไหน คุณตีความคำว่าสันติประชาธรรมขนาดไหนเหรอ
อืม
การด่าทอด้วยข้อมูลเท็จก้าวร้าวอาฆาตมาตร้ายหรือแม้แต่ขั้นลงไม้ลงมือทำร้ายข้าวของทำร้ายผู้คนเนี่ย อันนี้สันติประชาธรรมเหรอ
ค่ะ
คือพวกนี้ชอบหยิบยกคำพูดของบุคคลในประวัติศาสตร์ที่สังคมยกย่องมาเพื่อทำให้ตัวเองดูดีคือใครที่ยกคำพูดของอาจารย์ป่วยแล้วยกสันติประชาธรรมเนี่ยโอ้จะดูเป็นนักสันติวิธีมากเป็นคนที่รักชาติบ้านเมืองมาก แต่อะไรคุณณัฐยาเขาเนี่ย พูดเพียงด้านเดียว อาจารย์ป่วยเนี่ย ท่านทำเพื่อชาติบ้านเมืองแล้วท่านไม่สนใจด้วยว่ารัฐบาลในขณะนั้นจะเป็นรัฐบาลอะไร
ค่ะ
อาจารย์ป่วยถูกเชิญให้ไปช่วยงานทางด้านเศรษฐกิจในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์
อืม
ท่านเห็นว่าท่านทำประโยชน์กับประเทศชาติได้เอาความรู้มารับใช้ประเทศชาติบ้านเมืองได้ท่านก็ทำแล้วก็บอกว่าขอแค่ว่าอย่ามาก้าวก่ายในงานของผม
อื
เนี่ย
ม
ทำไมไม่พูดล่ะ
ค่ะ
อาจารย์ป่วยจะไม่บอกไม่มาจากการเลือกตั้งฉันไม่เอา
อืม
แบบเนี้ย
ค่ะ
คือชอบอ้างแต่อ้างเอาเฉพาะที่ตัวเองเอามาอ้างแล้วจะดูดีแล้วจะได้ประโยชน์นะครับ
ค่ะ ได้ประโยชน์ ค่ะ ค่ะ มีอีกมุมหนึ่งนะคุณผู้ชมคุณบรเมศดิฉันว่าเรื่องของเงินกับแกนนำเนี่ย
ครับ
มันยังเป็นเรื่องที่เป็นคำถามอยู่ในสังคมอยู่นะคนยังตั้งคำถามกับเรื่องของการบริจาคเงินเข้าบัญชีของแกนนำแต่ละคน แล้วก็อยากให้มีการออกมาเปิดเผยความโปร่งใส
ครับ
ว่าเงินที่ได้ไปเอาไปทำอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยนะคะ
คือมันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะ
มาตลอด
คืออย่างตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมก็คงจะเห็นแหละในโซเชียลเนี่ยมีการระบุคือเราเนี่ยไม่เอามานำเสนอเพราะว่ามันยังไม่ชัดเจน
ค่ะ
นะครับเพียงแต่อาจจะมีข้อสงสัยบางประการเช่น
อืม
ระบุคนนั้นมีในบัญชีเท่านี้ล้านเท่านั้นล้านแต่คนที่เขาสงสัยกันก็คือว่า
อืม
นี่เป็นข้อสังเกตนะ จนถึงป่านนี้เนี่ยคนที่ถูกระบุชื่อ ว่ามีเงินในบัญชีเท่านั้นล้านเท่านี้ล้านแกนนำทั้งหลายแหล่เนี่ย
อืม
ไม่ออกมาปฏิเสธสักคนหนึ่งเลยนะ
นั่นสิหรือข่าวไปไม่ถึงเขาหรือเปล่า
เฮ้ยเขาก็ต้องดูโซเชียลดิแล้ว
อ้าวเขาก็อยู่ในกลุ่มของเขาไง
นะ
ใช่ไหมต้องอยู่ในกลุ่มของเขาหรือเปล่างั้นก็พยายาม
คุณ มองโลกอย่างเข้าใจเลย
ใช่ <laughs> พยายามแก้ตัวให้สุดฤทธิ์แต่มันมีประเด็นหนึ่งซึ่ง